คุณเคยกู้เงินด่วนไหม กดโทรปุ๊บ ได้เงินเลย แต่เคยคิดไหมว่ากู้เงินแค่สามหมื่นแต่ต้องจ่ายคืนไม่รู้เท่าไหร่ ผมเคย ตอนนั้นเดือดร้อนมาก คิดแค่ว่าเอาให้กิจการมันรอดจากตรงนี้ไปก่อน
ออกมาดิเฮ้ย ออกมาคุยกันดีๆ
แต่ผ่านไปไม่กี่เดือน ขายของได้เงินเท่าไหร่ ก็จ่ายดอกเบี้ยพวกมันไปจนไม่เหลือ ผมจ่ายเกินเงินต้นไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว จนผมมาปรึกษาขอความช่วยเหลือ เขาไม่คิดดอกเบี้ย แต่ตกลงจำนวนทั้งหมดที่ผมต้องจ่ายก่อน ไม่มีวันปลาย เงินด่วนมันได้มาง่ายนะ แต่กว่าเราจะเคลียร์ได้ มันไม่ง่ายเลย อย่าปล่อยให้ความง่ายกลับมาทำร้ายเรา